สวัสดีครับน้องชายโฟวินสวัสดีพี่วีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้สีหน้ามีความสุขเลยพี่
เออมันมันลบคำสบประมาทเซียนมวยได้ผมสะใจนี่
ยังไงพี่
ที่ที่ผมว่าลูกชายผมไม่เหมือนพ่อผมใจไม่สู้
อ่ะฮะ
ทั้งทั้งที่บางไฟผม เจ็บใจช้ำใจต้องต่อยเพราะว่าไม่มีรายได้นี่พูดกันตรงๆรายได้ส่วนมากก็มาจากลูกชายต่อยมวยนี่แหละ
อืม ครับพี่ ครับ วันนี้เห็นลูกชายชกแบบนี้แล้วสัญญาณเป็นไงพี่
ก็ ถ้าใจมันมาเมื่อไหร่เนี่ยมันรุ่นมัน
อืม
ตามล่าหมด
ครับ
ไอ้รุ่นเกรดเอที่มันแพ้ๆเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้มายังในมุมของพี่ พี่มองว่าชกวันนี้ เริ่มดีขึ้นนะ
อย่างไฟที่แล้วตอนต่อยแอนเทวดา
ครับ
มันหายจากโควิดไม่นานผมรับรายการเลย
อืมอืม ครับ
ผมก็
แบบนี้ก็แก้มือกันได้นี่
ก็ เดี๋ยวก่อนนะขอให้มันมีกำลังใจอีกไฟนะเออ
อ๋อ ให้มั่นใจอีกสักหน่อยนะ
เออไม่ใช่พอชนะสิ่งขึ้นไปเกรดเอ
อืมอืมอืม
ผมก็ เพราะมันต่อยสิบเจ็ดไฟข้างนอกแล้วเข้าราชดำเนินเลย
ครับ อืมกระดูกกระเดี่ยวก็ยังยังยังน้อยอยู่เนาะ
ไอ้ต่อยเออไม่ไม่มีกระดูกเลยประสบการณ์มันยังไม่รู้มันแพ้ชนะเลยหมดยกสี่บางทีมันยังถามผมเลยพ่อเป็นไงนี่เออ
<laughs> ครับ วันนี้ตอนที่ลุงวิทยาเดินลุยออกหมัดเตะเจาะยางในช่วงยุท้ายพี่วีตกใจแล้วไหมพี่
ผมไม่ตกใจแล้วเพราะผมบอกมาแล้วพ่อมึงเอาหัวใจพ่อไปเลยนะวันนี้มึงอย่าให้เขาว่าได้ว่ามึงใจ
อื ม ใจเพชร
มึงไม่ได้ใจพ่อมึงอย่าให้เขาว่าได้เพราะเพราะหลายคนืพูดพวกเซียนมวยวิจารณ์หลายคน
อ ม ครับ ครับ
ที่ผมไม่ทำแบบนั้นผมก็ขอโทษป้อมแล้วไงไอ้ป้อมมันก็เคยไปอยู่กับผมนะผมบอกป้อม
ครับ อืม
พี่วีขอโทษนะที่ไอ้ต่ออย่างนั้นเพื่อว่าได้ลบคำสบประมาทที่เขาว่ามันลูกชายผมใจไม่สู้ผมก็เจ็บใจนะบางที
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
บางทีลูกผมบางทีโอ้ยเป็นไข้เพิ่งหายไปฉีดยาอยู่
ครับ
แต่รายการรับไว้แล้วบางทีผมไม่กล้าถอนฝืนชกบางทีผมรู้รู้ดีนะ
อ่าฮะ แล้วทำไงได้เนอะพี่เนาะวันวันนี้นี่โล่งเลยใช่ไหม
เออนั่นแหละแต่แต่ แต่คนเล่นขนาดในหัวบางทีผมบอกอย่าเล่นในหัวมันไม่เต็มร้อยแกก็มาเล่นนะบางไฟ
ครับ อืม
เออ
อ่ะลูกชายร้องไห้น้ำตาไหลเลยเป็นไงน้อง
ครับก็
คุณพ่อพูดแบบนี้นี่กินใจเลยเนาะ
ครับผม
เป็นไงวันนี้รู้สึกว่าตัวเองมีตรงไหนที่แบบรู้สึกเอ๊ะมันยังต้องแก้ต้องปรับไหม
ก็มีหลายจุดครับยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็
อืมอืม
มีแรงขึ้นมาอยู่ครับ
มั่นใจยกไหน
มั่นใจขึ้นมา
มั่นใจยกไหน
มั่นใจยกสี่ครับ
ยกสี่โอ้ยยกสี่เพิ่งมั่นใจ
ครับ
สามยกนี่ดูคุมเกมได้หมดแล้วนะทำไมถึงถึงไปมั่นใจยกสี่ครับน้อง
ครับผม ยกสี่ออกเจ็บขาหน่อยครับแล้วก็คุมได้ไปปลาย
อืม อ๋อเห็นเขาเจ็บขา
พี่เขาพี่เขาออกลูกหมดหมดเลย
เมื่อกี้ได้ยินคุณพ่อให้สัมภาษณ์แล้วรู้สึกไงบ้าง คุณพ่อรู้สึกมีความสุขมากเลยลูกกูลบคำสบประมาทได้แล้ว
ก็
ได้ได้
ครับก็ดีใจครับที่ลบคำพูดคนได้ครับ
ดีใจ อืมตอนนี้เราวาง
ลบคำสบประมาทของคนได้ครับ
วางเป้าหมายชีวิตไงบ้างครับน้อง
ก็อยากเป็นยอดมวยเหมือนพ่อครับ
ครับคิดว่าเราทำได้ไหม
คิดว่าทำได้ครับ
อ่ะวันนี้ทำได้ขั้นหนึ่งแล้วมีอะไรจะพูดกับคุณพ่อไหมมีอะไรจะพูดกับคุณพ่อหน่อยไหมอ่ะ
ต้องต้องได้เลยมันมัน เก่งกว่าพ่อเยอะแยะวะ
ก็ จะไม่ท้อครับจะตั้งใจทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืมอ่ะหอมแก้มคุณพ่อให้ดูหน่อย
ครับ
เมื่อกี้เอ้ยอ่ะน้องสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงครับโควิน
เดี๋ยว ผมขอขอผมขอแก้ข่าวนิดนึง
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ขอแก้ข่าว
ครับผมยินดีด้วยครับผมยินดี
ครับ
ผมขอแก้ข่าวนะครับกรณีที่บอกว่าโควิดไม่แข็งแรง
ด้วยครับ